ย่อ สวยแตกหนึ่งสวยแตกสองโอ้โหเข้ามาแล้ว ย่อเอาดิเอาดิ ผมต้องตีตัวนี้ก่อนนะคนดูสวยแตกสาม เฮ้ย ยูฮู นี่แตกสี่สวยครับ หยอนี่นะแตกห้าครับโอ้โหเก็บหมดเลย เฮ้ยจะห้าตัวเลยแล้ววะ <laughs> กดเอากดได้คนดู Richman Shop No 1เรื่องเติมเกมร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้24ชั่วโมงมาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมายทั้ง PUBG Mobile ROV Free Fire Valorant และเกมจาก HoYoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง10เดือนหรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม24ชั่วโมงเติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะวันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Marvel Rival นะฮะท่านผู้ชมนะเกมนี้นะครับเป็นเกมแนว TPS ต่อสู้6ปะทะ6คล้ายๆกับตัวเกม Overwatch นะผมบอกเลยนะครับมาในทีมของฮีโร่จากจักรวาล Marvel นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยวันนี้นะครับ ลืมบอกว่าเกมนี้เปิดให้เล่นฟรีนะท่านผู้ชมนะในส่วนของคอมพิวเตอร์ PC นะครับไปโหลดมาเล่นกันได้มีภาษาไทยด้วยนะก็วันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวนี้นะครับนี้ Iron Fist นะเป็นสาย damage นะตัวเกมนี้เนี่ยจะมีอยู่3สายหลักๆก็เป็นสาย damage หรือว่า attack นั่นเองนะฮะแล้วก็ tank นะครับแล้วก็ support นะแทงนี่คือสายอึดนะครับแนวหน้านะท่านผู้ชม แล้วก็สาย support นี่คือ support ทีมนะท่านผู้ชมนะตรงตัวเลยนะครับตัวนี้นะครับเป็นตัวสาย damage นะว่าชื่อว่า Iron Fist นะเป็นไอหนุ่มหมัดมวยจีนนะหมัดมวยมังกรนะครับพลังหมัดโคตรโหดอะผมบอกเลยนะในเกมนี้เป็นตัวที่เข้าไปล้วงหรือว่าคุกวงในได้ดีมากๆเลยนะครับระดับความยากในการเล่นนี่ประมาณ4ดาวนะท่านผู้ชมนะ นี่ก็เป็นตัว เขาเรียกว่าสายคาราเต้หน่อยนะสายหมัดอะหมัดเมาคนดูอ่ะเรามาดู skill เข้าก่อนนะท่านผู้ชมนะอย่างแรกก็ skill เจียชวนเต้าหนีเคอเท่กดคลิกซ้ายธรรมดา เป็นการโจมตีธรรมดานะครับกดคลิกซ้ายธรรมดาแต่แรงนะคนดูผมบอกเลยตัวนี้เลือดประมาณ346นะครับ แล้วก็คลิกขวาคลิกซ้ายเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะอันนี้จะเป็นยืดอะไรนะยืดจื้อ ชงฉวนเหรอโอเค นี่พุ่งไปข้างหน้านะครับเป็นเข้าไปต่อยได้นะท่านผู้ชมนะมันจะมีธรรมดาแบบต่อยปกติเห็นไหม เดินเข้าไปใกล้ๆนะ นี่เดินมาใกล้ๆจะเป็นการเข้าไปต่อยแบบนี้นะครับกับต่อยระยะไกล นี่ โอเคต่อยรัวๆนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ Living ชัย อ๋อเปิดเกาะขึ้นมาอีก100นะเพิ่มเลือดขึ้นมานะ นี่ เลือดปกติ250นี่หว่าคนดู โอเคเวลาเปิดนี่เวลาเข้าไปเลือดก็เพิ่มขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว ทีนี้อีกอันนึงก็ลูกเตะคลุกวงในนะลูกเตะคุณหลุนนะท่านผู้ชม เอาว่ากดชิปนะท่านผู้ชม ดูนะ วิ่งเข้าไป นี่แน่โอ้โหเตะนี่เป็นแบบเขาเรียกว่าวงที่แบบทำให้กระจายออกนะ อันนี้เป็นกดชิปธรรมดาแล้วก็ E นะปุ่ม E E อ๋อฮิวตัวเองเฮ้ยโคตรเท่ แล้วก็ spacebar นะ spacebar โอเคกระโดดอ๋อกระโดดได้เฮ้ยกระโดดได้กี่รอบเนี่ย อ๋อสูงสุด3ครั้งขณะอยู่ในอากาศอ๋อโอเค อ๋อเอาเรื่องว่ะคนดูกระโดดได้3ครั้งนะแล้วก็พิทักษ์มังกรกดคลิกขวานะอันนี้ นี่ อ๋อมันจะขึ้น reload ขึ้นมานะท่านผู้ชมนะ โอเค แสดงว่าเราต้องใช้คู่กันนะกดคลิกขวาแล้วก็ไปกดคลิกซ้ายจะเป็น ยื้อจื้อชงฉวนได้นะท่านผู้ชมแล้วก็อันนี้เป็น skill ติดตัวไต่กำแพงนะครับ ตัวนี้สามารถไต่กำแพงได้นะท่านผู้ชมนะเอ้ยนึกว่าสไปเดอร์แมนว่ะโคตรตึง เอาว่ะ นี่อ๋อเหยียบไต่อย่างนี้ได้เลยนะท่านผู้ชมวิ่งเร็วด้วย แล้วก็นี่เป็น skill ติดตัวเหมือนกัน ใช้ออฟเชิบชันนะ อ๋อจะช่วยแบบเขาเรียกว่าเป็นแบบดูดซับพลังนะเห็นไหมอ๋อดูดซับพลังขึ้นเวลาเราโดนโจมตีเห็นไหม หรือว่าแบบดูดพลังขึ้นมาจะตันอยู่ที่300กว่านะเมื่อกี้นี้แล้วก็ค่อยๆลงมานะโอเค แต่ว่าอันนี้ต้องตีต้องตายก่อนนะท่านผู้ชมนะถึงจะได้รับพลังโบนัสนะคอยดูนะเห็นไหมต่อยปกตินี่ยังไม่ขึ้นนะครับ ต้องต่อยศัตรูตายก่อนนี่เห็นไหมก็จะได้รับพลังเข้ามา โอเคแล้วก็เป็น skill team up นะครับอันนี้เหมาะสำหรับ ใช้คู่กับเจ้าตัวนี่นะตัว Dance นะท่านผู้ชมนะตัวเนี้ย Force Dance Luna Snow นะท่านผู้ชมนะเห็นไหมเวลาเขาใช้พลังฮิวปุ๊บมันจะกระเด็นออกไปนะครับ โอเคนี่ combo ที่แนะนำนะกด shift กดแตะกำแพงไปกดกระโดดนะครับปุ๊บ นี่แล้วกดE นะครับเพื่อฮิวขึ้นมาเลือดเป็น300นะครับเพิ่มขึ้นมา50แล้วก็วิ่งเข้าไปต่อยปกติ นี่แล้วก็ใช้ skill shift ได้นะท่านผู้ชมนะกับ skill Q นะ โอเคผมเข้าใจแล้ว มาเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นจริงกันดูนะครับหลังจากที่เราเกริ่นนำมานานนะท่านผู้ชมนะไป Let's go ปึ๊บ ขอปรับตัวก่อนเปลี่ยนฮีโร่ไหนนะ Iron Fist โอ้แค่เกริ่นนำก็เกือบ5นาทีนะมา ลุย เอาเว้ยคนดูไหนอะ Iron Fist เรา Iron Fist นี่หยอโคตรตึงเอาเว้ย เอาละมาแล้วนะครับนี่ยูฮูเฮ้ยทีมเรามีเฮ้ยทีมเรามีไอปลาวานตัวนี้ปลาฉลามตัวนี้แล้วก็มีกรูดนะแล้วก็มีอันนี้ตัวไหนเนี่ยลูน่าสโนเหรอใช่ไหมไอ้ลูน่าสโนหรือแฟนตาสติกโฟวะ Black Panther นะโอ้โหแล้วก็ Iron ไม่ใช่ Iron Man อันนี้ Scarlet Witch นะท่านผู้ชมนะเฮ้ยทีมเรามีสาย damage กี่ตัวสาย damage 3 support 2โอเคแล้วก็แทง1สวย ทำดีเพื่อน ฝั่งนู้นเราไม่รู้เลยนะมีใครบ้างนะครับท่านผู้ชมนะไปเตรียมตัวฮะ อ๋อพร้อมไปแล้ว ลุย ยูฮู โอ้โหโอ้โห ไต่กำแพงก่อนนะคนดู ที่ขวา โอเค เข้าไปล้วงนะครับอันนี้ผมต้องเข้าไปล้วงนะ ไปไปไป เดินเข้าไปล้วงข้างหลังนะท่านผู้ชม ย่า สวยแตกหนึ่งสวยแตกสองโอ้โหเข้ามาแล้ว ย่าเอาดิเอาดิ ผมต้องตีตัวนี้ก่อนนะคนดูสวยแตกสาม เฮ้ย ยูฮู นี่แตกสี่สวยครับ หยอนี่นะแตกห้าครับโอ้โหเก็บหมดเลย เฮ้ยห้าตัวเลยแล้ววะ <laughs> กดเอากดได้คนดู คนดูนะผมต้องรอเพื่อนเข้ามาล้วงนะท่านผู้ชมนะ ปึ๊บสวย นี่ โดนแช่แข็ง3 2 1สวย หนีครับหนีครับหนีครับสวย เข้ายิวกับเพื่อนก่อน สวยครับ นี่เอาดิเอาดิสวยสวยสวยครับแตกโอ้ Iron Fist โคตรโหดคนดู วู้ฮู้ หยอสวยครับนี่แน่เข้าล้วงเลยนี่ โอ้โหลึกไปคนดู <laughs> โหดโหดคนดูโหดใช้ได้เลยว่าเฮ้ย Iron Fist โหดว่ะคนดูโหดนะเนี่ย เก็บ5เลยเหรอเมื่อกี้นี้โคตรเอา ประมาทไม่ได้นะครับตัวนี้ผมบอกเลย Iron Fist เนี่ยโหดจัดเอ้ยทำไมไม่มีใครโจมตีหรอมันต้องโจมตีหรือเปล่า อ๋อมันจะเป็นเมือกเคลื่อนเนาะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไอ symbiote นะท่านผู้ชมนะเมือกเคลื่อนอย่างนี้ symbiote สวย มาดิ สวยครับอุ้ยอุ้ย Scarlet Witch หนีมาก่อนหนีมาก่อน หรอ โอเคอันนี้เราเป็นฝ่ายดันนะฝ่ายดัน เดี๋ยวเรารอทีม up เราเข้ามาก่อน ล้วงล้วงล้วงไอ้ตัวหลังล้วงไอ้ตัวหลัง เฮ้ยโอ้โหนี่มันตัวของนีมอตัวปลอมนีมอนี่มา เอาไม่ได้ครับไม่ได้คนดูเมื่อกี้นี้โทษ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 ผมผิดจังหวะนะครับ เดี๋ยวต้องรอเข้าพร้อมทีมนะครับท่านผู้ชมอย่างนี้ ใจเย็นใจเย็นพวก รอ support เข้าก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะไปตายทีละตัวอย่างนี้มันไม่ได้นะครับ ใจเย็นเพื่อนใจเย็น โอ้ย ผมเข้าไม่ได้นะคนดูเนี่ยเห็นไหมถ้าเข้าก็จะเป็นประมาณนี้เลยนี่ปุ่ม skill มาแล้ว ผมรออ้อมหลังนะครับ รอล้วงหลัง รอทีมก่อนรอทีมก่อน โอเค สวย นี่แน่ นี่แน่นี่แน่สวยสวยแตกหนึ่งสวยครับ เอาดิหมุนไหนหมุนไหน ว้า เฮ้ยทำไมทีมไม่เข้าวะ <laughs> อุตส่าห์เข้ารอนะนี่คนดู นั่นแหละนั่นแหละสวย เออ เพื่อนเราเข้าแล้วเพื่อนเราเข้าแล้ว ไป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  เนี่ย Scarlet Witch ต้องมีคนล้วงนะครับ โอ้มันอยู่กันเยอะเว้ย ผมเข้าไม่ได้เลยนะอย่างนี้ สวย Scarlet Witch นี่เนี่ยสวยครับล้วงได้ ถอยถอยอุ้ย หยอ สวยครับ โอ้ยมึงฮิวยังไงเนี่ยปลาฉลามเนี่ยโอ้โห ฮิวยังไงฮิวเลือดไม่ขึ้นเลย บ้าไปแล้ว3 นาทีนะครับโอ้เราเล่นดีแต่เพื่อนเราแม่งงัวว่ะ <laughs> ดูดิ อันนี้ผมเข้าไปแล้วนั่นน่ะเมื่อกี้อุตส่าห์เข้าไปล้วงแต่ว่าเพื่อนเราไม่ฮิวนะครับฮิวไม่ทันหรือไม่ฮิวผมไม่รู้ เนี่ยดูตายกันรัวๆเลยโอ้ รอทีมหน่อย โอ้ยไม่มีตัวแทงนะนี่ โอ้ยไม่มีตัวแทงกูเข้าไปแบบไม่มีตัวแทง ตายกันหมดเลยตัวแทงเนี่ยมันไม่รอกันเลยนะโอ้ทีมเพื่อน หลายคนบอกว่าจะไปพี่โค้งโทษแต่ทีมก็ดูตัวเพื่อนมันไม่เข้านะครับแทงไม่โผล่เลยอะ รถไม่เคลื่อนเลยเหลือ2 นาทีกว่าละ รอเข้าพร้อมกันเพื่อนเอ้ย สวย ไปเข้าด้วย นี่เด้สวยครับอมมาละ หิวหิวด้วยหิวโอเคสวย แต่หิวหน่อยก็สู้ได้อยู่ โอ้ย กูดทำอะไรวะกูดเนี่ยโอ้โห ผมไปล้วงในตัวหนึ่งนะจะถอยแล้วได้แค่ตัวเดียวนะครับเข้าไม่ได้เลย โอ้ยทีมเราแม่งเล่นมั่วจัดเลยนะ กูดนี่ไม่ควรเอามาเลยกูดแม่งกระหลัวจัดเลย ไป มูนไนท์นะมูนไนท์ล้วงมูนไนท์หน่อยเฮ้ย ดูทีมนี้ทีมเข้ายัง ผมเข้าไปล้วงมูนไนท์ก่อนนะครับ สวยแตกแตกแตก สวย ลงมาก่อนลงมาก่อน อยู่ไหนเฮ้ย สกาลิตวิท สวย เอาไปล้วงกลางวงก่อนสวย เอาเนี่ยเอาเนี่ยไอตัวหลังเนี่ยไอตัวหลังเนี่ย ต้องเข้าเป็นจังหวะนะท่านผู้ชมนะ ผมพยายามหาตัวเข้าก่อน นี่สวย ตีตัวฮิวตีตัวฮิว สวยสวย โอ้โหวงฮิวมึงโหดเกินวงฮิวแม่งโหดจัด ตีตัวเปาะสวยตีตัวเปาะสวยนั่นแหละ นี่นี่สวยครับ สวย เอาดิสวย เอาไว้เอาไว้สวยนี่นี่นี่สวย <laughs> เอาว่ะเอาว่ะมาดิ อ้าวอย่างนี้ก็แตกดิอยู่คนเดียวเนี่ย ทำนี้ทำนี้เนี่ยผมต้องเข้าอย่างนี้นะครับต้องเข้าตามเพื่อนนะ หรือว่าแบบเพื่อนมีคนฮิวให้อยู่ ดูหน้าดูหน้า เดี๋ยวผมรอจังหวะดีๆเข้าก่อน สวยเข้าเลยนี่ดินี่ดิสวย วู้ฮู้ว้า เข้าไม่ทันเข้าไม่โดนเมื่อกี้นี้โทษทีเดี๋ยว2 นาทีกว่า4 วิต้องรอไปรอบๆแล้วถอยออกมาก่อนเพื่อนถอยออกมาก่อนถ้าจะแตกถอยออกมาก่อนเลย รอเพื่อน2 ตัวนะครับเนี่ยต้องถอยนะต้องถอยนะอย่างเงี้ยต้องถอยนะ ไปมั่วไม่ได้นะ แต่ผมรอดูจังหวะดีๆ เย่ มา เพื่อนเราเข้าละ สวย สวยตัวนี้แหละตัวนี้แหละ โอ้โห Black Panther ไม่เข้า แล้วพี่อ้อมมาข้างหลังกับผมทำไมอ่ะ <laughs> พี่อ้อมมาข้างหลังกับผมทำไมอ่ะ โอ้ยผมนึกว่ามันจะเข้า Black Panther คนดูอุตส่าห์อ้อมหลังมาพร้อมกันอ่ะไม่เข้าเฉยกูงงเลย เปิดให้แล้วแต่ไม่เข้างงเลยนะอุ้ยยังไงยังไงสองตัวนี้ไง ถอยไต่หน่อยไต่หน่อย นี่ดิอัดเลยดิอัดมุมอัดมุมสวยแตกหนึ่ง ไปไปไปดันรถดันรถหน่อยดันรถหน่อย อู้หิวหน่อยดิหิวหน่อยดิ อ๋อนี่ สวยสวย อ้าวแพ้หรือเปล่าวะหรือชนะอ๋อชนะโอเค เฮ้ยนึกว่าแพ้ <laughs> เย้วันนี้ MVP คือเพื่อนเรานะท่านผู้ชมนะเอ้ยแต่โหดนะครับ Iron Fist โหดนะฮะ แบบเรา kill ไปเท่าไหร่แต่เราไม่ได้ MVP นะเพราะเรายิวเพื่อนไม่เยอะอันนี้มัน assist 15นะ kill 4นี่ผมบอกเลยเราได้เท่าไหร่ดูแถบคะแนนนี้อ๋อเรา kill ตั้ง15นะคนดู kill เท่ากับแทงเลยตาย8นี่มาโอ้โหไม่มีช่วยมาเฮ้ย ฮิตสุดท้าย11โอ้โหฮิตเราเยอะมากนะครับเรา damage แล้วโอ้ยแต่ damage เราน้อยกว่าเพื่อนจังวะ อ๋ออันนี้เราทำ damage block ได้โอเครักษาโอเคความแม่นยำก็51เฮ้ยแต่เพื่อนเราโหดนะขอโทษดีที่แบบว่า <laughs> ว่าเพื่อนไปนะครับแต่เพื่อนโหดเพื่อนโหด กูจะปากดีไว้ก่อนกันดูโอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเจ้าตัว Marvel Rivals นะกับเจ้าตัว Iron Fist นะครับสำหรับใครที่กำลังหามาตัวมาเล่นนะตัวทำ damage ผมบอกตัวนี้เลย work นะครับเวลาคุกวงในโหดนะเข้าไปล้วงก็โหดนะครับถือว่าใช้ได้นะครับก็ประมาณนี้ละกันสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้า